ตายแล้วไปตกนรกกี่กับกี่กันก็ไม่หมดหนี้หมดสินที่ตนสร้างหนี้สร้างสินขึ้นมาเผาตนเอง ดังที่ท่านสอนไว้ในนรก นรกหลุมที่มีบาปมากที่สุดเพราะการสั่งสมความชั่วมากที่สุด แล้วก็ได้ผลแห่งความชั่วไปเผาตนเองตั้งกี่กับกี่กันก็หลุดพ้นขึ้นมาไม่ได้เพราะสร้างไม่หยุดไม่ถอยจนมี เหลือเฟือเกินความต้องการ เหลือเหตุเหลือเหลือเหนือเหตุเหนือผลของตนไปเสียแต่ไม่เหนือเหตุเหนือผลแห่งธรรม ตายจมอยู่ในนรกกี่ปี ก็ไม่ได้กลับฟื้นขึ้นมาได้นี่คือการสร้างความชั่วเมื่อสร้างตั้งแต่เล็กต่อน้อยสร้างมากสร้างหมายสร้างไม่หยุดไม่ถอยย่อม ถ้าเป็นวัตถุก็กองเท่าภูเขาและใหญ่กว่าภูเขาขึ้นไปอีกก็ได้นี่สร้างบาปสร้างกรรมสร้างตั้งแต่วันเกิดมา จนกระทั่งวันตายเป็นเวลานานเท่าไหร่นี่แหละผลที่เราสร้างมา ในความชั่วทั้งหลายจึงทำเราให้เดือดร้อนไปตกนรกบกไหม้กี่กับกี่กันก็ไม่หมดไม่สิ้นในหนี้สินของเราที่สร้างเพื่อตัวเอง พี่น้องทั้งหลายควร ได้รู้สึกตัวให้สร้างคุณงามความดี